คือ Design by Area คือว่าออกแบบตามพื้นที่ ตามบริบทของพื้นที่ เพราะพื้นที่แต่ละพื้นที่นั้นมีปัญหาไม่เหมือนกัน
นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง มอบนโยบายในการบริหารจัดการแก้หนี้แก้จน ต้องให้มีความเหมาะสมกับภูมิสังคม และศักยภาพของพื้นที่ และแนวคิดเชิงวิสัยทัศน์ของผู้จัดการธนาคาร นายธนารัตน์งามวลัยรัตน์ ด้านการสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจในชุมชน ด้วยแนวทาง สานพลัง แก้หนี้ คลายทุกข์ สร้างสุขอย่างยั่งยืน ภายใต้กรอบบูรณาการ การออกแบบ การจัดการเชิงพื้นที่ D and M B A หรือ Design and Manage by Area ชาวบ้านหนองเม็กมีอาชีพหลักคือการทำการเกษตร โดยพึ่งพาการใช้สารเคมี ส่งผลให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพ มีค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และค่ารักษาพยาบาลสูง ตลอดจนปัญหาหนี้สินที่เพิ่มขึ้น จึงเกิดแนวคิดการเกษตรแบบรวมกลุ่ม ปรับเปลี่ยนวิธีจากการผลิตแบบพอเพียง สู่การผลิตเชิงพาณิชย์ เรียนรู้วิธีการผลิตผักอินทรีย์ ยกระดับมาตรฐานการผลิต โดยได้รับการส่งเสริมจากภาคีเครือข่าย ภาครัฐ ภาคเอกชน รวมทั้งธกส โดยปัจจุบันมีสมาชิกผู้ปลูกผักอินทรีย์ หนึ่งร้อยสามสิบ ราย พื้นที่การผลิต สามร้อย ไร่ สร้างรายได้ให้กลุ่มปีละ สิบสอง ล้านบาท
กิจกรรมหลักๆของกลุ่มเรามีอยู่ สาม กิจกรรมหลักก็คือ หนึ่ง กิจกรรมผลิตเมล็ดพันธุ์ออร์แกนิกนะครับ กิจกรรมที่สองคือกิจกรรม ผักอินทรีย์นะครับส่งโมเดิร์นเทรดนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่สามเนี่ยคือผลิตโคขุนนะครับ ซึ่งกิจกรรมหลักของเราเนี่ยทั้งสามกิจกรรมเนี่ยสามารถเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ ปัญหาของเกษตรกรส่วนใหญ่คือปัญหาภาวะหนี้สินครับ แนวทางในการแก้ปัญหาหนี้สินก็คือ หนึ่ง เราต้องรู้จากความพอเพียงของตัวเองนะครับ สองก็คือการใช้หลักการตลาดนำการผลิต เราต้องรู้ว่าลูกค้ามีความต้องการสินค้าประเภทไหน เราจะผลิตสินค้าประเภทนั้นให้ตรงต่อความต้องการของลูกค้า และสิ่งสำคัญคือเกษตรกรต้องรู้ต้นทุนการผลิต เพราะมันคือแนวทางของการกำหนดราคาขาย และถึงมาสู่เป้าหมายของการรวมกลุ่มนะครับ ซึ่งการรวมกลุ่มเนี่ยเราใช้ keyword ในเรื่องของการรวมกันคิดแยกกันผลิต รวมกันขาย จะทำให้เรามีอำนาจในการต่อรองสูงนะครับ ความสำเร็จของเราในวันนี้คือกลุ่มเราขายผักอินทรีย์ได้เดือนละ หนึ่งล้านบาท ปีหนึ่ง สิบสอง ล้านบาทนะครับ ความเป็นอยู่ของสมาชิกของกลุ่มเรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็หนี้สินที่มีเนี่ยสามารถบริหารจัดการได้ในระบบได้เป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณธกสนะครับที่เป็นจุดเริ่มต้นทำให้กลุ่มเราเนี่ยได้พัฒนาตัวเองจากเกษตรกรขึ้นมาเป็นผู้ประกอบการเกษตร สนับสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้กับกลุ่มเราเพื่อจะขับเคลื่อนธุรกิจเกษตรของเราให้ไปถึงเป้าหมาย
ชุมชนบ้านหนองเม็ก ถือเป็นชุมชนต้นแบบในการขับเคลื่อนโครงการแก้หนี้แก้จน ตามแนวทาง Design and Manage by Area หรือ D and M B A ของสำนักงานธกสจังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีจุดมุ่งหมายให้เกษตรกรลูกค้าได้รับการแก้ไขปัญหาหนี้สิน สร้างรายได้ และยกระดับคุณภาพชีวิตให้สูงขึ้น
นโยบายของสนจ.อำนาจเจริญก็คือ หนึ่ง เกษตรกรทุกรายที่มีปัญหาเรื่องภาระหนี้สินเราจะเข้าไปช่วยเหลือทั้งหมด ถัดจากนั้นนะฮะพอพอเราเข้าไปแก้ไขเรื่องหนี้เสร็จสรรพ เราต้องไปสนับสนุนในเรื่องของอาชีพ ให้เขามีรายได้ เหนือสิ่งอื่นใดนะฮะธกสก็จะทำหน้าที่สนับสนุนในเรื่องของเงินทุนและก็ผู้สนับสนุนในเรื่องของการตลาด
ความสำเร็จของชุมชนบ้านหนองเม็ก คือมีการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนสู่ความยั่งยืน จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากการประกวดชุมชนอุดมสุขที่ยั่งยืนยอดเยี่ยมระดับประเทศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร
ธกส พัฒนาทั่วถิ่นฐาน เหนือใต้อีสานถิ่นกันดารหรือห่างไกล สนับสนุนเป็นแหล่งทุนเป็นกำลังใจ เพื่อนเกษตรไทยธกส เคียงข้างคุณ
ธกส ยกระดับชีวิตเกษตรกรไทยสู่สังคมที่ภาคภูมิ